หลายคนในช่วงนี้อาจจะกำลังเบื่อเกมเดิมๆ อยากจะหาเกมใหม่ไว้เล่นแก้เบื่อกับเพื่อนๆกัน เชิญทางนี้กันได้เลยค่ะ คลิปนี้อิงจะมาทำการแนะนำเกมสนุกที่สามารถเล่นออนไลน์ได้เจอกับผู้เล่นจากทั่วโลก แถมยังสามารถเล่นกับเพื่อนๆได้มาทำการแนะนำกันถึง ห้า เกมด้วยกันค่ะ ส่วนจะมีเกมไหนที่คุณชื่นชอบต้องมาดูพร้อมกันเลยนะคะ เกมที่หนึ่งนี้ก็ขอเอาใจคนที่ชอบเกมยิงมันในสไตล์สงครามโลกกันหน่อยค่ะ กับเกมที่มีชื่อว่า World War 2 Battle Combat เกมแนว Action Shooting ที่หยิบธีมสงครามโลกครั้งที่ สอง คล้ายเกม Battlefield และก็ Call of Duty มีรูปแบบ gameplay ที่ดูเล่นง่าย โดยเกมนี้ผู้เล่นจะมาสวมบทบาทเป็นพลทหารแบกปืนไปกราดยิงใส่เหล่าศัตรูฝ่ายตรงข้ามเพื่อชิงชัยกัน แถมเกมนี้ก็ยังสามารถเล่นกับเพื่อนๆได้สูงสุดถึง ห้า คนไปยิงต่อสู้กับเหล่าผู้เล่นคนอื่นๆในสนามรบ และก็ยังมีเหล่าอาวุธยุทโธปกรณ์และอุปกรณ์ไอเทมในการช่วยเหลือมากมาย ในด้านของอาวุธนั้นก็สามารถทำการอัปเกรดระดับดาวของปืนได้ สามารถอัพเลเวลชุดเกราะได้จากการสะสมเงิน และยังสามารถปลดล็อกอุปกรณ์ของตกแต่งปืนต่างๆได้อีกด้วยค่ะ อีกทั้งเกมนี้ก็ยังมีระบบการอัปเกรดทักษะ skill ของเหล่าอาวุธ และก็เหล่าตัวละครเพื่อเสริมประสิทธิภาพให้ทหารของเราดูแข็งแกร่งขึ้น แถมเกมนี้ก็ยังมีโหมดให้เลือกเล่นกัน ไม่ว่าจะเป็นโหมด team deathmatch โหมดยึดพื้นที่ โหมดใช้มีดสู้กันอย่างเดียว และโหมดแบบ Free for All ส่วนอีกสองโหมดที่จะมีการอัปเดตในเร็ววันนี้ก็คือโหมดแข่งขันทางอาวุธ และโหมดระเบิดนั่นเองค่ะ ยังไม่พอนะคะ ตัวเกมนี้ก็ยังมีระบบลีกที่ดูคล้ายกับการไต่ rank มีระบบ clan มีระบบ season ปลดล็อกของพรีเมียม และก็ยังมีระบบการสุ่มกล่องสุ่ม skin อาวุธปืนต่างๆที่ดูสวยงามหลากหลายแบบ มีไอเทมเงินทองให้มาปลดล็อกกัน เพื่อนๆคนไหนที่อยากลองเกมนี้ก็สามารถไปโหลดกันได้เลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบเกมขับรถแข่งกันมันพร้อมป่วนมันฮาไปกับเพื่อนๆบนสนามแข่งอันสุดหรรษาแล้วล่ะก็ ขอแนะนำกับเกม Boom Karts เกมแนว Racing แข่งรถโกคาร์ทในสไตล์ multiplayer ที่ทางผู้เล่นจะได้มาเป็นสิงห์นักขับซิ่งรถประชันความเร็วกันบนสนามรายล้อมไปด้วยความท้าทายต่างๆนานาเลยค่ะและบนสนามแข่งแห่งนี้ก็จะมีเหล่ากล่องไอเทมให้เก็บตามจุดต่างๆในการสุ่ม drop อุปกรณ์ขัดขวางเหล่าศัตรู อาวุธระเบิด หรือแม้กระทั่งกับดักสบู่ เพื่อจัดการกับเหล่าคู่แข่งบนสนามให้พวกเขาชะลอความเร็วลง ทำการพลิกแพลงสถานการณ์ให้รถของเราสามารถซิ่งแซงเข้าเส้นชัยในการชิงชัยกันได้ค่ะ เกมนี้ก็มีรูปแบบ gameplay คล้ายกับเกม Mario Kart ที่เราจะได้มาป่วนมันฮากับเพื่อนๆนักแข่งกันให้สนุกในด้านของการบังคับรถนั้นก็เล่นได้ไม่ยาก แค่กดซ้ายขวาบังคับตัวรถให้อยู่ในสนามแข่ง สามารถเข้าโค้งปัด drift ซิ่งกันให้กระจายได้ แถมเกมนี้ก็มีระบบติดตั้งอุปกรณ์เสริมประสิทธิภาพของรถให้ดูเร็วแรงขึ้น และยังสามารถอัปเกรดระดับอุปกรณ์ได้อีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีระบบการสุ่มกล่องรับของรางวัล และระบบการปรับแต่งรถคู่ใจจะใส่ skin สวยๆ หรือจะเน้นการปรับแต่งสมรรถนะของตัวรถก็ดี โดยเกมนี้ก็สามารถชวนเพื่อนๆมาเล่นกันได้ จะสร้างห้องขึ้นมาแข่งกันมันๆ หรือว่าเปิดสนามให้กับคนอื่นๆได้เข้ามาจอยก็มันไปอีกแบบค่ะ งานนี้ใครที่ชอบเกมรถแข่งไปลองโหลดมาเล่นกันได้บน iOS แล้วก็ Android เลยนะคะ มาต่อกับเกมที่ สาม เรามาดูเกมสนุกที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกม Super Smash Bros. พร้อมมาต่อสู้กับเหล่าผู้เล่นคนอื่นๆ บนสนามรบอันสุดท้าทาย ภายในเกมที่มีชื่อว่า Smash Legends เกมนี้ก็เป็นเกมแนวแอคชั่นรูปแบบ พี วี พี Multiplayer ที่ทางผู้เล่นสามารถเลือกตัวละครอันมีทักษะ skill ความสามารถที่แตกต่างกันไปลงสนามรบ ต่อสู้กับเหล่าผู้เล่นคนอื่นๆ บนสังเวียนเพื่อยึดพื้นที่ทำแต้ม ผลักให้พวกเขาตกสนามเพื่อสร้างความได้เปรียบ ไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามเข้ามายึดพื้นที่ได้ค่ะ ซึ่งหากตัวละครใดถูกผลักให้ตกสนามก็จะตายไปและเกิดใหม่ทันที โดยรูปแบบนี้ก็เรียกว่าเป็นโหมดเกม Domination จะเป็นการแบ่งทีมทีมละ สาม คนไปทำแต้มกัน ใครที่สามารถรักษาพื้นที่จนดันแต้มไปถึง สี่ แต้มได้ก่อนก็จะเป็นผู้ชนะไปค่ะสำหรับอีกหนึ่งโหมดก็จะเป็นโหมด Battle Royale ผู้เล่นทั้ง แปด คนนั้นจะมาต่อสู้กันเพื่อเก็บไอเทม สะสมของให้ตัวเรานั้น strong ขึ้น และจัดการเหล่าศัตรูบนสนามเพื่อยืนหยัดให้ได้เป็นคนสุดท้ายก็จะเป็นผู้ชนะไปนั่นเองค่ะ แถมเกมนี้ก็ยังมีเหล่าตัวละคร legend มากมายมาให้ปลดล็อกกัน แต่ละตัวจะมี skill โจมตีและท่าไม้ตายที่เอาไว้งัดเหล่าศัตรูให้กระเจิงกันได้ และก็จะมีระบบการอัปเกรดที่ทางผู้เล่นต้องสะสมชิ้นส่วนตัวละครให้ครบ ในแต่ละระดับเพื่อเสริมประสิทธิภาพของตัวละคร นอกจากนี้ก็ยังมีระบบการเก็บแต้ม ทำภารกิจรับของรางวัล ทำกิจกรรมต่างๆ ไปจนถึงระบบการสุ่มกล่อง ที่เราก็มีโอกาสได้ชิ้นส่วน เงินทอง ไอเทมต่างๆ และปลดล็อก skin สวยๆ มาตกแต่งตัวละครกันให้เฟี้ยวเลยค่ะสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่กำลังมองหาเกมต่อสู้เล่นมัน มาลองเล่นเกมนี้กันได้ มีให้โหลดเล่นทั้งบน Android แล้วก็ iOS แถมเกมนี้ยังมีบน พี ซี อีกด้วยนะคะ มาดูอีกหนึ่งเกมสุดปั่นที่คุณสามารถชวนเพื่อนๆมาตั้งปาร์ตี้ไปป่วนกันในแต่ละด่านสุดหรรษากันได้ ภายในเกมที่มีชื่อว่า Stumble Guys นับว่าเป็นเกมแนว casual ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกมดังอย่าง Fall Guys ตัวเกมนี้ทำออกมาให้ดูเล่นง่าย ทางผู้เล่นจะมาเป็นมนุษย์ตัวจิ๋วที่ต้องมาแข่งขันกับเหล่าผู้เล่นคนอื่นๆจากทั่วโลกในการเดินทางผ่านสิ่งกีดขวาง สนุกไปกับมินิเกมอันฮฤโหดอันดูหลากหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นด่านหลบสิ่งกีดขวาง ด่านหลบลูกบอลที่จะพาเราตกฉาก ด่านสไลเดอร์ยักษ์สุดมัน ด่านหลบกระแสไฟฟ้าแรงสูง และก็ยังมีด่านอื่นๆอีกมากมายหลากหลายแบบที่ตัวเกมจะมีการสุ่มให้เล่นกัน ซึ่งเกมนี้เราสามารถตั้งปาร์ตี้มาเล่นกับเพื่อนๆก็ได้ หรือจะเล่นแบบคนเดียวไปเจอกับผู้เล่นอื่น เบียดเสียดยัดเยียดกันให้สนุกภายในเกมแต่ละด่านที่สามารถจุผู้เล่นได้ถึง สามสิบสอง คน เพื่อแข่งขันกันว่าใครจะเข้าเส้นชัยตามที่จำนวนระบบบอกก่อนก็จะเป็นผู้ไปต่อในการชิงชัยด่านต่อไป และเฟ้นหาคนที่อยู่รอดเป็นคนสุดท้ายก็จะเป็นผู้ชนะรับมงกุฎกันไปเลยค่ะ อีกทั้งเกมนี้ก็มีระบบการปรับแต่งตัวละครทั้งสีผิว ชุดสวมใส่ ท่าทางการเดินการเคลื่อนไหวที่ดูกวนๆมาให้ทางผู้เล่นได้ปลดล็อกไปใช้กัน และก็ยังมีระบบ Stumble ในการเก็บเลเวลปลดล็อกของเจ๋งๆมากมายอีกด้วยค่ะ คุณผู้ชมคนไหนที่ชอบเกมแนวนี้ไปโหลดมาเล่นกับเพื่อนกันได้เลย รับรองป่วนมันฮาอย่างแน่นอนเลยค่ะ ในเกมถัดมาขอมาแนะนำกับเกมต่อสู้ซูเปอร์ฮีโร่ที่หลายคนคุ้นตากันภายในสนามรบที่ต่างฝ่ายต้องมาป้องกันป้อมกัน อย่างเกมที่มีชื่อว่า Marvel Realm of Champion เกมซูเปอร์ฮีโร่ในสไตล์ MOBA ภาพสวยที่มีเรื่องราวของเกมนี้ไม่ได้อ้างอิงถึงจักรวาลมาเวลเลยค่ะ ซึ่งตัวเกมจะเป็นเหมือนการนำตัวละครจากซีรีส์นั้นมาสร้างสรรค์ให้ดูแปลกหน่อย โดยเกมนี้จะให้ทางผู้เล่นมารับบทเป็นซูเปอร์ฮีโร่อันมีทักษะความสามารถที่แตกต่างกัน แต่ละตัวละครจะมี skill ให้ไปใช้ต่อสู้พลิกแพลงกันได้ ส่วนรูปแบบเกมนี้ก็ดูคล้ายกับเกม MOBA ทั่วไปเลยค่ะ โดยจะแบ่งผู้เล่นออกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายละสามคน ผู้เล่นสามารถเลือกฮีโร่ที่ถนัดไปต่อสู้กันเพื่อทำลายป้อมของอีกฝ่าย ฝ่ายใดที่สามารถถล่มป้อมเหล่าศัตรูได้ก่อนก็จะเป็นผู้ชนะไปในแมตช์นั้นนั่นเองค่ะ แถมเกมนี้ก็มีระบบการติดตั้งชุดสวมใส่ที่แต่ละตัวละครสามารถติดตั้งอาวุธดีๆ สามารถติดตั้งชุดเกราะแต่ละส่วนในระดับต่างๆ ตั้งแต่ระดับธรรมดาไปจนถึงระดับ rare และก็ยังมีระบบการอัปเกรดชิ้นส่วนอุปกรณ์ชิ้นส่วนต่างๆ เพื่อเสริมประสิทธิภาพในการโจมตีใส่เหล่าศัตรูค่ะ แน่นอนนะคะว่าเกมนี้ก็ยังมีเหล่าชุด skin ไว้ให้เหล่าฮีโร่ของเราได้ปรับแต่งกัน และเราก็ยังสามารถทำกิจกรรมทำภารกิจปลดล็อกของรางวัลและปลดล็อกตัวละครมาเล่นกันได้อีกด้วย ใครที่ชอบเกมในสไตล์นี้ไปลองโหลดมาเล่นกันได้เลยค่ะ สำหรับในวันนี้อิงก็ได้มาแนะนำเกมมือถือฟรีออนไลน์ไว้เล่นกับเพื่อนๆสนุกๆกันถึง ห้า เกมแล้วนะคะ คุณผู้ชมคนไหนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย หรือว่าคุณอยากจะติดตามคลิปเกมอื่นๆอีกก็สามารถกดติดตามช่อง และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ได้เลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปมาใหม่กัน วันนี้เดี๋ยวอิงต้องขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ